เปิดรายชื่อ 4 นักเตะคนดังของเชลซีที่กำลังจะหมดสัญญาภายในปีหน้า อีกทั้งมาดูกันว่าใครที่น่าจะได้โอกาสไปต่อ หรือว่าถึงเวลาที่ต้องไปแล้ว ซึ่งทางโทมัสทูเคิลผู้จัดการทีมคนเก่งของเชลซีสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนับตั้งแต่เข้ามาคุมบังเหียนต่อจากแฟรงค์แลมพาร์ดเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา ซึ่งแน่นอนว่าผลงานที่โดดเด่นของเขาที่เพิ่งผ่านมาคือการพาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลปี 2020-2021 มาได้สำเร็จ แต่อย่างไรก็ตามทูเคิลมีปัญหาที่ต้องขบคิดอีกเหมือนกันเพราะนักเตะตัวหลักของพวกเขาอีก 4 รายกำลังจะหมดสัญญาลงภายในปีหน้าแล้ว 4 นักเตะที่ว่ามีใครกันบ้างเอาเป็นว่าเรามาเริ่มกันเลยครับ อันดับที่ 1 อันเดรส คริสเตนเซน สำหรับคริสเตนเซนปราการหลังทีมชาติเดนมาร์กมีอนาคตที่ไม่แน่นอนในช่วงก่อนหน้านี้แต่หลังจากที่ทูเคิลเข้ามาคุมทีมเขาก็ได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องแถมเขายังสามารถทำผลงานออกมาได้ดีซะด้วย ซึ่งนักเตะวัย 25 ปีรายนี้มีโอกาสที่จะได้ต่อสัญญากับเชลซีอย่างแน่นอนอีกทั้งอาจจะได้รับค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นเป็น 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ก็เป็นได้ อันดับที่ 2 อันโตนิโอ รูดิเกอร์ ซึ่งรูดิเกอร์เป็นนักเตะอีกรายที่สามารถยกระดับฝีเท้าของตัวเองขึ้นมาจนกลายเป็นกำลังสำคัญของทีมมาตลอดนับตั้งแต่ทูเคิลเข้ามาคุมทีมแต่อย่างไรก็ตามปราการหลังวัย 28 ปีรายนี้เหลือสัญญาอยู่กับทีมอีกเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นแถมยังมีข่าวลอยๆมาว่าบาเยิร์นมิวนิกทีมดังในบ้านเกิดให้ความสนใจที่จะดึงตัวเข้าไปเสริมแนวรับให้กับทีม ซึ่งทางรูดิเกอร์เองเคยตกเป็นข่าวว่าเขาต้องการค่าเหนื่อยที่เพิ่มขึ้นจากเดิม 130,000 ปอนด์เป็น 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ในสัญญาฉบับใหม่ อันดับที่ 3 เซซ่า อัสปิริกวยตา สำหรับกองหลังวัย 32 ปีเข้ามาอยู่กับเชลซีนานถึง 9 ปีเต็มตั้งแต่ย้ายมาจากหมากเชยทีมดังในลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อปี 2012 ซึ่งทางอัสปิลิกวยตาได้แชมป์กับสิงห์บลูมาแทบทุกรายการทั้งพรีเมียร์ลีก FA คัพ ลีกคัพ ยูโรปาลีก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และยูฟ่าซูเปอร์คัพ ซึ่งทางปราการหลังรายนี้เป็นกัปตันทีมของเชลซีและเป็นกำลังหลักของทูเคิลทำให้เจ้าตัวเชื่อว่าจะได้ต่อสัญญาอยู่เล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์ต่อไปอย่างแน่นอน อันดับที่ 4 ติวาโกซิวา สำหรับซิวาปราการหลังประสบการณ์สูงย้ายมาอยู่กับเชลซีเมื่อปีที่ผ่านมาหลังหมดสัญญากับปารีสแซงต์แชร์กแมงซึ่งทางซิวาวัย 37 ปีเหลือสัญญากับเชลซีจนจบฤดูกาลปี 2021-2022 เท่านั้นและแน่นอนว่าเขามีโอกาสไม่เยอะที่จะได้ต่อสัญญาฉบับใหม่เพราะด้วยอายุที่มากขึ้นแล้ว ขณะที่ทูเคิลก็ยอมรับว่าเขาจะได้รับสัญญาฉบับใหม่หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับนักเตะเองว่าจะทำให้ตัวเองได้รับโอกาสนั้นหรือไม่ และนี่แหละครับก็เป็นเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้หวังว่าจะถูกอกถูกใจคอบอลทุกท่านกันนะครับและถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารฟุตบอลใหม่ๆกับพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารฟุตบอลอัปเดตใหม่จากพวกเรา EPL-MANIA แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ